ห้า เช็คลิสต์ดูบ้านมือสองยังไงไม่ให้โดนย้อมแมว หนึ่ง ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ครับพลิกไปดูด้านหลังของโฉนดแล้วดูว่าติดจำนองหรือขายฝากหรือเปล่า ถ้ายังไม่แน่ใจนะครับให้ไปเช็คที่กรมที่ดินได้เลยครับ สอง ดูสภาพบ้านจริงครับว่ามีอะไรชำรุดหรือเปล่าดูด้วยตาเปล่าเราก่อนก็ได้ก็คือพื้นฝ้าผนังถ้าดูแล้วโอเคก็ดูส่วนที่มองไม่เห็นต่อก็พวกท่อสายไฟใต้หลังคาอะไรพวกนี้ว่ามีน้ำซึมหรือเปล่า สาม สำรวจทำเลรอบๆบ้านอาจจะดูดีแต่ซอยเปี่ยวน้ำท่วมบ่อยหรือใกล้แหล่งมั่วสุมอนาคตก็ปล่อยต่อยากครับ สี่ เช็คประวัติผู้ขายถามให้ชัดเจนว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเปล่าหรือเป็นนายหน้าถ้าเป็นนายหน้าก็ต้องมีหนังสือแต่งตั้งนายหน้าครับอีกอย่างที่สำคัญในการซื้อขายนะครับคู่สมรสต้องยินยอมครับเรื่องนี้โดนกันเยอะแล้ว ห้า ตรวจสอบราคาตลาดเปรียบเทียบในโซนเดียวกันนะครับจะได้ไม่จ่ายแพงเกินจริงครับการซื้อบ้านมือสองไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับแต่ถ้าพลาดแล้วก็คงปวดหัวไปอีกหลายปีถ้าอยากได้บ้านมือสองที่ตรวจสอบแล้วปลอดภัยเอกสารครบติดต่อผมมาได้นะครับ